โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม PES 2021 Mobile เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ มีการเอาไอคอนมามากมาย แล้วก็ที่สำคัญคือเขาแจกไอคอนคริสเตียโนโรนัลโดฟรีนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันในกล่องจดหมายนะครับผมไป ซึ่งที่ผมอยากได้ก็คือคาฟูนะครับ แต่ว่าไอแพ็คโรม่าผมเนี่ยมันมีบาติตูต้ามาด้วย ซึ่งผมมีบาติตูต้าอยู่ตอนเนี้ย2ตัวด้วยกันทุกคน คือเสียวมากเลยว่า บาติตูต้ามันจะมาอีก คาฟู มา คาฟูจงมาเพื่อน โอ้ย ชิสแตน 2,000 ทองของเรา จะมาสักตัวหรือไม่ มีสิทธิ์ที่จะไม่มาเหมือนกันนะเนี่ย iconic เนี่ย ก็สำหรับโรมาริโอนะครับผมแพ็คบาร์เซโลนาเนี่ยมันเป็นสไตล์การเล่น Fox in the Box นะครับ แต่ว่าความเร็วสูงมาก stat เนี่ย boost แล้วประมาณ 100 หรือเปล่านะ น่าจะ 100 นะทุกคน ก็ถือว่าเยอะพอสมควรถ้าใครอยากลองไปเล่นก็ ลองไปเปิดดูได้ครับโรมาริโอบาร์เซโลนา แต่ว่าผมอะคือทีมผมตอนนี้ขาดแค่ตำแหน่งแบ็คขวาแบ็คเดียวคือจะสามารถทำ full icon ได้แล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปทีมให้ดูเนี่ยเห็นไหมมันขาดแค่แบ็คขวาตัวเดียวครับทุกคน มา iconic moment คาฟู โอ้โห อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ้านผมกำลังทำการก่อสร้างบ้านอยู่ข้างๆนะทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวยแล้วสวยแล้ว 11 ครั้งสุดท้ายนะครับ จะมาหรือไม่ ซาวิโอวันทอง มาหน่อยเชิญมาหน่อยเชิญ ยูฟู หรือว่าเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดทุกคนมันเลยแบบรู้ทุกคนเขากำลังจะอยากเปิดกันงบกำลังพร้อมเนี่ย เขาก็เลยแบบ ไอคนนี้ก็เลยแบบไอ้เหี้ยเอาไอ้หาเอาให้มันออกยากๆหน่อยอะไรอย่างงี้ แหม ว้าวยังไม่มาเลย เดี๋ยวเราแวะไปเปิดบาซ่าสักรอบหนึ่งเผื่อมันมา โอเคไม่มาเหมือนกัน200 ทองสุดท้ายโอ้ย หรือว่ามันจะต้องมาแบบ100 ทองสุดท้ายวะทุกคน กดซีโมไปหนึ่งที เลื่อนลงล่างดูตัวสุดท้าย โอเคถ้าไอชาก้าอะไรนี่มันมานะ กดคาฟู ภาวนาภาวนาหลอกไปหนึ่งที หลอกไปสองที กดค้าง1 2 3 4 5คาฟู โหทุกคน แพ็คนี้เกลือหมดแล้วทุกคนไม่มาเลยไม่มาเลยสักคนครับ 2,100 ทองของเรา ก็เดี๋ยวผมว่าผมต้องจัดต่อแน่นอนทุกคนก็เดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยครับเพราะว่าคือผมขาดแค่ตำแหน่งแบ็คขวาตำแหน่งเดียวคือยังไงก็ต้องเอาแน่นอนครับ เดี๋ยวเราติดตามกันแพ็คหน้าเลยสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้แน่นอนครับยังไงก็ต้องมาต่อแพ็คโรม่าของเราไว้เจอกันครับ
I'm falling. Tell me why I'm falling.